สำหรับวันนี้นะครับใครอยากรู้ท่าไม้ตายของเจ้านิวนะครับลองตามมาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง สวัสดีครับผมเบนบุญชัยนะครับอยู่กับสนามบาสไอกระเทินกันอีกแล้วนะครับอย่างที่บอกครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยแล้วก็จะไปดูท่าไม้ตายของเขากันครับที่เขาชอบใช้คืออะไรนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์เพจผมด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับผมนิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบนสวัสดีครับครับผมนิวนะครับพันธวัฒน์ เตชะสำราญนะครับจากสโมสรชุดอิดดากอนนะครับ
โอเควันนี้เราจะมาดูท่าไม้ตายของนิวกันเลย
ครับผม ได้เลยครับได้เลยได้เลยครับผม
ท่าที่ชอบใช้ประจำเลยใช่ไหมท่านี้
ใช่ครับก็นะครับโดยส่วนตัวนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับผมจะเป็นคนที่ชอบยิง2คะแนนนะครับผมก็เลยจะมีท่าในการยิง2คะแนนนะครับผมทั้ง side step นะครับผมในการยิง2คะแนนนะครับเดี๋ยวจะเป็นไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ
โอเคลอง test เลย
ครับ ในลูกแรกนะครับ
มีกี่ step มีกี่ step
ของผมมีด้วยกันทั้งหมด3 step หลักๆนะครับผมเอาไปปรับใช้ได้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็ step แรกนะครับผมในการผมรับบอลผมข้ามผู้เล่นตัวแรกนะครับเข้าไป
บอลปุ๊บข้ามไปปุ๊บ
ผมข้ามไปตัวผู้เล่นตัวแรกถ้าเกิดว่าผมไม่เห็นใครป้องกันเลยนะครับในสนามเลย ไม่เห็นใครป้องกันเลยนะครับผมก็จะจ้ำยิงใส่หน้าคนนั้นนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้ลดเวลาในการเข้าไปเพราะว่าในการแข่งขันลีกเราเจอผู้เล่นตัวใหญ่ทางนั้นเลยนะครับผมตัวนี้เป็นลูกที่เราได้เปรียบนะครับผม
ลอง test ให้ดูครับ
โอเคครับ
ผลประกัน
สมมุติผมเห็นผมข้าม
นี่
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาจริงครับ
โอ้โห
ท่าไม้ตายจริงครับท่านี้
ครับเดี๋ยวเรามาดู
แล้วยังไงต่อ
step ที่ 2ครับผม step ที่2ถ้ามีผู้เล่นนะครับผมก้าวเข้ามาพอเราข้ามผู้เล่นจังหวะแรกไปเราเห็นผู้เล่นฝั่งนู้นนะครับแล้วเราไม่สามารถที่จะยิงใส่หน้าเขาได้ผมก็มี side step นะครับในการยิงนะครับลักษณะโดยการที่ผมข้ามผู้เล่นตัวแรกไปผมเห็นผู้เล่นตัวที่2ผมเคาะ แล้วผมก็ยิง นะครับผมจะเป็นไงไปดูกันครับ
เยอะโอ้ไม่ธรรมดานะฮะเนี่ยโอเค
เป็นไงรูปแรกไปนู่น
step ต่อไป
นะครับเรามาดูกันนะครับใน step ที่3นะครับผม step ที่3คือเราหาจังหวะในจังหวะของ step ที่2ไปแล้วแต่ผู้เล่นตัวป้องกันนะครับยังถลำมาป้องกันเราอยู่นะครับเราจะใช้การข้ามบอลเข้าไปถึงห่วงแทนนะครับผมการชิงจังหวะจะเป็นไงไปดูกันนะครับ
โอเค ก็คือหมายถึงว่าพอเราดึงจังหวะออกไปปุ๊บคนป้องกันเขาตามเราไป
ถูกต้องครับ
เราสวนไปอีกที
ใช่เลยครับพี่เบนก็เมื่อคนป้องกันเรานะครับถลำไปหาเราเราจะต้องมีพื้นที่แล้วก็สวนเขาเข้ามานะครับผมในการ
โอเค
ทำแต้มคะแนน
ผมบอกเทคนิคนิดนึงครับเทคนิคนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับเทคนิคนี้คือ สำคัญคือคุณต้องซ้อมซ้อมซ้อมจนชำนาญมันถึงจะเป็นท่าไม้ตายของเราเนี่ยแหละครับของนิวเป็นไงครับซ้อมบ้างไหม
ถูกต้องเลยครับก็ ในส่วนของท่านี้นะครับผมจะซ้อมในทุกๆครั้งที่ผมไปสนามซ้อมเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าเรา เป็นท่าไม้ตายแล้วเราไม่ฝึกซ้อมไม่ถูกต้องนะครับเราจะต้องซ้อมตลอดและซ้อมยิ่งกว่าเยอะกว่าท่าไหนๆนะครับผม
โอเคแล้ววันนี้ครับก็ถือว่าจบไปแล้วอย่าลืมเอาไปฝึกซ้อมกันนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับติดตามเพจ อินไซด์บาสไทย และถ้าเกิดว่าอยากติดตามเพิ่มเติมของผมก็จะมีเพจเป็นคู่หูใต้แป้นเพื่อนๆสามารถไปรับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้
ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับผม
ครับผม สวัสดีครับ